โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ อยู่กับผมกับ iRocker Gamer Review นะครับวันนี้ผมก็จะมาอยู่กับ การประกาศแจ้งข่าวอะไรนิดนึงนะครับ คือผมจะ มาบอกเรื่องของว่า นะครับ ของ Fanpage นะฮะ หลายคนผมก็มี Fanpage ตั้งนานแล้วแหละนะ ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอก นะ ผมก็จะมาประกาศถึงเรื่องของ Fanpage นะครับ คือผมมี Fanpage แล้วนะครับ สำหรับคนที่กด subscribe ผมอยู่นะครับ ให้ช่วยมากด Fanpage กันด้วยนะครับ จะได้รู้ ถึงคลิปใหม่ๆ ได้แบบรวดเร็วทันใจกับเพื่อนนะครับ กับคนอื่นนะครับ ก็ดูนะครับ ก็แล้วก็จะบอกอีกอย่างนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้ ลงคลิปนะครับ เนื่องจากมีปัญหาไม่ได้มีปัญหาครับ คือไม่ค่อยจะมีเวลาเลยครับ นะ ก็เพิ่งลง Battle Block Theater ไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ ก็มาทำคลิปนี้เลยนะ มีเกมหลายเกมนะฮะ ส่วนใครที่ ถามว่าทำไม ผมไม่ค่อยจะลงคลิปเลยก็ เพราะว่า เดี๋ยวผมก็จะมาประกาศอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือผมจะมาลงคลิปช่วงเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ เพื่อ จะให้มีเวลาว่างนะ ส่วนอาทิตย์ไหนนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ไหนนะครับ ที่ไม่ได้ลงนะก็อย่าตกใจไปนะครับ เนื่องจากผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะครับ นะ ลงล่าสุดก็ไอ้ Battle Block นี่แหละ เพิ่งลงห่างจากฟีฟ่านี่ต่างกันเป็นกิโลเมตร โด โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่นี้แหละ ไม่แค่นี้สิ เดี๋ยวผมจะมาถามเรื่องอะไรบางอย่างนะครับ ว่า เนี่ย ในเรื่องของเกมเนี้ย ผมได้ข่าวว่าทำไม มันเป็นไอ้นี่ใช่ไหมครับเป็น 64 บิตใช่ไหมครับทำไมผมเล่นได้ครับ ผม 32 บิตนะ ไม่เชื่อดูเลยครับ นะครับ Windows 7 Ultimate นะครับ 32 บิต นะครับ ผมเล่นได้ครับ แต่ก็เล่นแหลกอยู่นะ เกมหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาแคสให้ดูกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เห็นเมื่อวานผมก็เล่นไปก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ อีกเกมหนึ่งนะ Pixel Palace ครับ ซื้อแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้เล่นเลย แล้วก็มีไทยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นตอนว่างๆนะครับ ที่ไม่มีอะไรนะครับ แล้วเกมนี้นะผมไม่อยากเล่นแล้วครับ เกรียน ทำอะไรไม่ได้เลย นะ แล้วก็มี Garry's Mod นะครับ อันนี้ก็ธรรมดานะ ธรรมดา หลายๆคนควรจะเก็บเกมพวกนี้ไว้นะ นี่มี Mouse Your Friend ด้วยนะ เดี๋ยวผมถ้าคุณเมธมานะ เดี๋ยวผมจะมาอัด cast ให้ดูกันเลย เต็มสองตาหูเลย นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ แค่นี้แหละนะครับ สำหรับวันนี้อ้อก็อย่าลืมกด like กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะ วันนี้สวัสดีครับ